โอรส
โอ้โห
กษัตริย์ อัศนัย
ขึ้นไหวไหมหนูเฮ้ย
มีพระทัย เป็นทุกข์ เป็นโอรส จอมประมุข ไม่เคยสนุกสนาน ตั้งแต่เกิดมา เป็นคน ต้องทุกข์พล ละพาก ทั้งพระเจ้า ก็กราบ แต่มี บาป มาผ่าน พระบิดาจัดสรร ให้มี คู่มัน ต่างเมือง ตอนเข้าหอ ต่อเนื่อง กลัวมีเรื่อง ราวชาน กลัวตัวเองจะแกล้งกลาง ก็เพราะ มี ร่าง พิการ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับขอลานิดนะครับ พบกับน้องเต๋าจ้า ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอลานิดนึงนะครับ อ่า
ก็เอาวางไว้ตรงนั้นแน่ โอ้ย
วางไว้ก่อนนะกัน
อ้าว
ขอลานิดนึงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
มีปีกก็บินไปแซ่
เออ
ทำไมบินกระท่อนกระแท่นจัง
ขอบคุณรางวัลมาลัยด้วยนะครับ
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ เสื้อกันฝนจากชาวด้อมเด็กวัดเสียงหวานด้วยนะครับ ขนุนมารับรางวัลด้วย
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวศิลปินออกไปแสดงหน้าเวทีครับตรงไหนที่มีน้ำหยดอยู่ยาวไม้ไปวางนะครับ
ใครเป็นคนทาง
ไอ้หนูหน้าเวทีด้วย
คุณแม่เล็กครับ
นะครับ เวลาวางไม้วางให้พ้นตรงไหนน้ำหยดแล้วหลบหลบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับคุณแม่ดวงครับ
ถึงว่าฝนตกไม่หยุด
ทำไมล่ะ
วันนี้เข้ามาดูด้วยให้น้องแบงค์จากพี่ฝนเนี่ย
<laughs> อันนี้ชื่อคน
<laughs> ชื่อคน
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณแม่ดวงนะครับ ขอบคุณแม่พวงครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ข้าพเจ้าอัศนัย เกิดในเชื้อของเหมราช แต่น่าจะเป็นเพราะเวรกรรม จึงทำให้ต้อง ทุพพลภาพง่อยเปี้ยเสียขา ขอบคุณครับ ทุกวันนี้นะเสด็จพ่อก็คอยให้ทหาร หายาดีๆมาให้เราเสวยเพื่อหวังที่จะได้ หายเป็นง่อย
ครับ
กลับมาเดินเหินเหมือนกับคนอื่นเขาแต่ดูท่าทางแล้วเนี่ย มันคงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าโรคแบบนี้เขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ พี่ออกจริงๆ เฟสนะครับ ขอบคุณครับ ไม่น่าจะหายนะดูแล้ว แต่ว่าเราอัศนัยนะมีพระคู่มั่นแล้วใช่ไหมขนุน แล้ววันนี้นะขนุนเนี่ยมาเข้าเฝ้าช้าไม่ต้องมาทำเนียนเลยไปไหนมานะฮะขนุน
เนียนอะไร ก็มัวไปหายาให้พระโอรสกินแล้วพระเจ้าข้า
ไปหายา โธ่ขนุน ขนุนไม่ต้องไปเสียเวลาหายาเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเสด็จพ่อน่ะมีทหารตั้งเยอะแยะมากมายจริงๆขนุนเนี่ยต้องคอยมาดูแลเราอัศนัยมากกว่า
ทำไมไม่ให้หา
แล้ววันนี้มาเข้าเฝ้าสายเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวตกงานไม่รู้ตัวหรอกขนุนน่ะ
จะตกงานได้ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
ก็มาเข้าเฝ้าสายไงขนุน โอ้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้ยินมานะเห็นเสด็จพ่อ เขาบอกอยู่ว่าตอนนี้ได้ยาดียาตัวนี้นะเป็นยาที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่หามา
ยาอะไรพระเจ้าค่ะ
เขาเรียกว่ายาผีบอก
ยาผีบอก
ตัวนี้นะดีจริงๆนะเพราะอะไรรู้ไหมขนุนถ้าเราอัศนัยกินยาตัวนี้เข้าไปนะ ต่อไปเราอัศนัยน่ะก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราอัศนัยน่ะก็ไม่ชักแล้วขนุน
อ๋อ
เออเพราะว่ายาดีไม่ต้องทัก ถ้า ถ้าเกิดว่ากินยานี้ก็อะไร
กินยาแล้วก็จะไม่ชักขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ไอ้หนุนแล้ว
เออ มันไม่หาแบบขนุน
สัก
ขนุน
เอ้า
เออ
เอ้
ตีตรง
ย
โอ้ยเดี๋ยวโดนปีกเนี่ย
ตีไปเถอะไม่ต้องกลัวโดนปีกหรอกขนุนนี่จะชักตายอยู่แล้วเนี่ย
เอ้าโอ้โหไหนบอกว่ากินยาแล้วจะไม่ชักไงใครหาให้เนี่ยยาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยยาใช้ไม่ได้ผลซะแล้วขนุน
โอ้โถเอ้ยพระองค์ท่าน
อุตส่าห์ดีใจ
น่าสงสารจริงๆเลย
นี่ไม่ชักกระตุกมาสองวันแล้วนะเนี่ย
เหรอ
มา